ก็เป็นคืนที่สามพรุ่งนี้ก็สาเหตุที่แม่ไม่เก็บไม่ไม่เผาเก็บศพเพราะอะไร
เพราะว่ายังข้องใจกับเรื่องศพลูกค่ะศพลูกไม่มีหัว และอีกอย่างหนูก็กลัวลูกไปแบบไม่ไม่เป็นสุขด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ายังขาดอวัยวะอยู่
ค่ะ
ก็คืออยากให้คุณหมอพรทิพย์นะคะ
ค่ะ
ช่วยมาตรวจให้หนูหน่อยค่ะ ว่าหัวลูกหนูหายไปไหนค่ะ เพราะว่าศพมันมีตรงที่ว่าเป็น รอยสดอยู่ค่ะ ช่วงข้อต่อกระดูกหนูอยากรู้ว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นอะไรอะค่ะ
อืม
และอีกอย่างนะคะว่า เห็นว่าแขนก็ไม่มีค่ะ คนที่เห็นศพที่แรกก็บอกมีแขนแต่ว่าแขนหายไปด้วยอะค่ะ
น้องชายเป็นคนเห็นแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยที่ยืนอยู่เมื่อกี้ที่บอกว่าเห็นตอนแรกมีแขนมีมือด้วย
ใช่ครับ แขน มีครับแต่ตอนไปรับตัวอีกทีหนึ่งไม่มีครับพี่
อืม แล้วก็ข่าวที่ออกไปไม่ไม่เป็นธรรมต่อลูกอ่ะ
ใช่ค่ะข่าวไม่เป็นธรรมที่ออกมาว่าลูกหนูร่วมไปขโมยของบนรถแบบจริงๆแล้วไม่ใช่อะค่ะ เด็กพวกนั้นนะลูกหนูไม่รู้จักเลยค่ะแม้แต่เพื่อนเขาที่ไปด้วยก็บอกไม่รู้จักค่ะ
อืม
ตำรวจอยากจะปิดคดีไวถึงได้โยนความผิดให้คนตายอะค่ะ
แล้วจริงๆอ่ะคนที่ขึ้นไปบนรถที่มีการเผารถหรือว่าอะไรเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่นักศึกษารามด้วยก็อาจจะเป็นพวกเขาสร้างสถานการณ์หรือเปล่า
ใช่ค่ะหนูคิดเป็นอย่างนั้นเพราะว่าน้องเขาไปใน กาดไปร่วมกับกาดนักศึกษารามนะคะเขาจะเผาพวกเดียวกันหรือมันไปไม่ได้หรอกค่ะ
อืม
เพราะน้องเขามีก่อนหน้าที่น้องเขาจะโดนเผาน้องเขาบอกว่ามาบอกแม่ว่าวันนั้นเขาไปเดินเที่ยวกกทแล้วเขาเดินเสื้อแดงเอาระเบิดปิงปองขว้างใส่
อืม
เขาก็มาเล่าให้ฟังและอีกวันพอเพื่อนเขารู้ว่ามีการปะทะระหว่างเสื้อแดงกับนักศึกษารามเขาก็เลยชวนน้องไปค่ะไปร่วม
ค่ะ อืมก็เลยไปสมัครเป็นกาด
ค่ะเป็นการนักศึกษาราม
แล้วอย่างน้องชายเนี่ยสนิทกับพี่ชายความรู้สึกที่ ข่าวออกไปไม่ตรงกับความเป็นจริงเรารู้สึกยังไง
แบบรับไม่ได้พี่แค่เขาไปแค่นี้ก็ครอบครัวก็เสียใจมากพอแล้วพี่แล้วแบบ คือว่า เขาจะปิดคดีแบบง่ายๆคือว่าอายุเขายังบอกผิดเลยทั้งที่พี่ชายผมอายุสิบเจ็ดปีเขาบอกว่าอายุสิบเก้า แล้วเขาบอกว่าพี่ชายผมมาไปร่วมขโมยของอะไรอย่างนั้นพี่ชายผมมันไม่เคยมีนิสัยอย่างนั้นเลย
อืม แล้ว แล้วถ้าขโมยของแล้วแขไอหัวหายไปไหนล่ะ
อ่าใช่ครับคือว่าคืออยากปิดคดีง่ายๆอะฆ่าอำพรางคดี
อืม
แม้แต่ เขาจับสองคนนั้นได้เขายังไม่โทรบอกแม่ผมเลยเขาไม่โทรเรียกอะไรเลย
คือจับคนที่ว่าเผาได้ก็ไม่โทรหาแม่ด้วย
ใช่
ใช่ไหม แล้วก็คดีต่างๆเนี่ยเห็นว่าแม่ในครอบครัววิ่งเต้นกันเองตำรวจไม่ยอมบอกอะไรสักอย่าง
ใช่ครับแม้แต่ผลดีเอ็นเอแม่ผมต้องวิ่งวิ่งไปดูเอง แค่ผลดีเอ็นเอแม่ของผมครั้งแรกก็ออกมาแล้วว่าใช่ชัดเจนแล้วทำไมต้องรอของพ่อด้วยเหมือนเขายื้อเวลาไปเรื่อยๆอะพี่
อืม
จนเพิ่งมาได้ศพมาวันอาทิตย์เนี่ย
อืมก็เพิ่งได้ศพแล้วเราก็เพิ่งคือน้องเนี่ยถูกฆ่าตั้งแต่วันที่หนึ่งแต่เพิ่งได้ศพเมื่อวันที่
ใช่ค่ะ ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองเราไว้สามคืนคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วก็จะเก็บศพไว้สิ่งสำคัญแม่วิงวอนอยากให้ได้ความเป็นธรรมให้กับลูกให้คุณหมอพรทิพย์ช่วยหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ อ่าถ้านั้นเราก็ไม่เผาเพราะว่าน้องไปไม่เป็นสุขแน่
ใช่ค่ะ
แล้วแม่อยากจะวิงวอนถึงหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบอย่างไรบ้าง
หนูอยากให้หน่วยงานที่มีความรับผิดชอบให้มาช่วยดูแลหนูบ้างค่ะเพราะว่าไม่มีใครสนใจเลยไม่เคยตั้งแต่วันที่ลูกหนูตายวันแรกจนวันนี้ยังไม่เคยมีใครเอื้อมมือมาช่วยเหลืออะไรหนูเลยสักอย่างหนึ่งเลยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นค่าบาดเจ็บค่ารักษาค่าอะไรค่าศพค่าอะไรก็ไม่มีมาเลยค่ะ
อืม
ไม่เคยมีใครติดต่อมาด้วยค่ะ
ไม่เคยได้รับความช่วยเหลืออะไรเลยแต่ว่ากลุ่ม
ไม่เคยค่ะ
เฟซบุ๊ก ของพี่ฟ้าที่
ใช่ค่ะ
ขอบคุณผ่านไปเลยค่ะ
หนูอะค่ะอยากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ร่วมบริจาคมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินน้อยเงินเยอะหรือว่าอะไรหนูขอฝากขอบคุณมากค่ะทุกคนนะคะ
ที่ช่วยมา
ขอขอบคุณพี่ฟ้าพรทิพาด้วยค่ะที่ว่าร่วมกันทำบุญให้น้องนะคะหนูขอให้ผลกรรมที่คนทำมาให้ประสบกับทุกคนนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับหนูอยากจะขอบคุณเพื่อนๆในที่ได้มาช่วยพี่
อยากขอบคุณมากครับที่มาช่วยในงานอะไรต่างๆที่ไปที่ไป เรื่องนี้ครับ
แต่ว่าสิ่งสำคัญต้องการความเป็นธรรมให้กับพี่ชายนะ
ใช่ครับ
แล้วเราจะสู้ต่อไปไหม
สู้ครับ
สู้นะแล้วก็สิ่งสำคัญวานวอนวิงวอนคุณหมอพรทิพย์ถ้าได้ถ้าใครที่ติดต่อได้ก็ช่วย
อยาก
ค่ะ
ครอบครัวดีด้วย
ค่ะ
อยากให้เขาตือรือร้นหน่อยครับ
ขอบคุณ อยากให้หน่วยงานรัฐหรือว่าทางตำรวจทำคดีนี้โดยความเป็นธรรมแต่คิดว่าจะได้ความเป็นธรรมเหรอคดีนี้อาจจะมีตำรวจรู้เห็นด้วยก็ได้
ตำรวจผมว่าตำรวจน่าจะเป็นคนอยู่ที่เบื้องเบื้องหลัง
ใน อ่าเพราะว่า
เพราะทุกคดีตำรวจไม่เคยติดต่อมาเลยค่ะ
เรา เพราะว่าเราเห็นหลายๆอย่างที่ที่มันเกิดขึ้นที่ตำรวจได้ทำ
ใช่ค่ะ มันไม่ได้มีอะไรที่ว่าจะมาช่วยเหลือเราเลยค่ะมีแต่เราต้องวิ่งเอง
ค่ะ
วิ่งเองทุกอย่างแม้แต่เรื่องคดีหนูถามก็บอกเดี๋ยวติดต่อกลับเองติดต่อกลับเองไม่เคยไม่เคยได้ความกระจ่างด้วยว่าคดีเป็นยังไง
แล้วก็
พอถามเรื่องคดีบอกเดี๋ยวติดต่อกลับเดี๋ยวติดต่อกลับ
อืม
ค่ะตอบแค่นี้ค่ะ
แต่น้องชายก็ยืนยันว่าพี่ชายถูกฆ่าแน่
ถูกยิงก่อน
ถูกยิงก่อน
มันผมมั่นใจเลย
ต้องถูก
เพราะว่าตอนที่ตำรวจบอกว่าตอนที่ก่อนที่รถบัสจะโดนเผาอ่ะกระจก แตกทุกบานเลย แล้วพี่ถ้าเกิดคนเรามีชีวิตอยู่ยังไงเขาต้องออกมาได้เขาต้องเอาตัวรอดออกมาได้
อืม อืมแต่เพื่อนที่ไปด้วยกันบอกว่าช่วงที่วิ่งลงมาจากรถนะรถไม่ได้มีไฟไหม้เลย
อ่า อ่า มันลามจากข้างหลังมาแล้วมีนักแล้วก็มี
อืม
มีนักศึกษารามบอกว่ามีวัยรุ่นคนหนึ่งโดนกระทืบอยู่ตรงประตูทางลง
โดนกระทืบ
อ่าโดนโดนกระทืบอยู่ตรงประตูทางลงผมว่าคิดไม่ถึงว่าจะมาเป็นในคนในครอบครัว
อืม ก็คือมันมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันมันมีอะไรที่เราต้องไปคิดกันว่ามันมีเงื่อนงำเยอะมากกว่านั้นแล้วก็พอหลังจากนั้นก็อาจจะถูกอย่างที่มีพยานได้เห็นว่าถูกลากไป
ใช่
ไปซ้อมอีกหรือไปยิงก็ไม่รู้ที่เห็นจมกองเลือดตรงนี้ก็ต้องเช็คกันพอหลังจากจบงานนี้แม่ก็ต้องไปไล่ถามแล้วว่า
ค่ะ
ใครเห็นบ้างพยาน ที่เห็นอยู่ตรงจุดไหนมินิมาร์ทที่ว่าเห็นน้องจมกองเลือดก็ต้องตามไปนะคะก็สู้ต่อไปนะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้แม่ของน้องที่เสียชีวิตอยู่บนรถบัสที่ว่าถูกเผาและแม่ก็ยืนยันว่า ลูกถูกฆ่าก่อนที่จะถูกเผา แล้วก็พรุ่งนี้ต้องทำศพแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้มาเพื่อที่จะขอให้พี่น้องทางบ้านได้ช่วยเหลือ
ค่ะ
เพราะว่าครอบครัวทางบ้านก็ลำบาก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหน พูดง่ายๆว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ทางบ้าน ถ้าชมคลิปที่ฟ้าออกไปแล้ว อยากจะช่วยพี่เขาคนละร้อยสองร้อยสี่ร้อยห้าร้อยแล้วแต่กำลังก็โทรติดต่อมา จะหาเงินไปทำศพลูก เอ่อน้องถูกเผาตั้งแต่วันที่หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
วันที่หนึ่งธันวาหรือว่าที่ช่วงที่นักศึกษารามถูกเสื้อแดงโจมตี
ใช่ค่ะ
แล้วก็น้องได้ไปทำอะไรที่นั่นนะคะ
น้องอะได้ไป ร่วมชุมนุมกับนักศึกษารามกับเพื่อนนะคะเพื่อนก็ชวนไป
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้น้องอะได้มาเที่ยวหน้ากกทค่ะมาซื้อเสื้อผ้าเขาโดนพวกเสื้อแดงเอาระเบิดปิงปองฟางใส่เขาค่ะเขาก็เลยแค้นใจหรือยังไงเนี่ยเขาถึงมาร่วมกับเพื่อนชวนเพื่อนเพื่อนเขาชวนมาพอรู้ว่ามีชุมนุมแล้วท้าระหว่างเด็กหน้ารามกับไอ้เด็กนักศึกษารามกับเสื้อแดงเขาก็เลยมาร่วมมาขอร่วมกับกาดนักศึกษารามอะค่ะร่วมชุมนุมกับเขา
ค่ะ อืม
แล้วก็ น้องอะแอบมากับเพื่อนโดยที่ว่าแม่ไม่รู้ค่ะ
แล้วแม่กับไอ้
และส่วนแม่กับน้าทางบ้านก็ไปชุมนุมอยู่ที่ราชดำเนินเดินมากระทรวงแรงงานนะคะไปร่วมอยู่นู่นนะคะ
อืม แล้วพอมา ได้ทราบข่าวอีกทีหนึ่ง น้องก็
คือน้องก็กลายเป็นศพไปแล้วอะค่ะเหลือแต่โครงกระดูก
ค่ะ แล้วก็ไม่มีหัวด้วย
แล้วก็ไม่มีหัว
และเห็นบอกว่าก่อนที่จะเจอศพเนี่ย มีชาวบ้านหรือใครนะฮะ นักศึกษาไล่เล่าว่าน้องถูกซ้อมก่อน
อ๋อมีพวกแม่ค้ากับวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็นักศึกษารามที่บาดเจ็บที่แขน
ค่ะ
พอดีน้องเขาบอกว่า เห็นหลานนะคะวิ่งลงจากรถมาแล้วแล้วก็โดนอีกกลุ่มหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเพราะว่าเขาใส่เสื้อดำทับเสื้อสีแดงข้างใน
ค่ะ
ว่าโดนกลุ่มนั้นอะ
อืม
รุมกระทืบ
อืม
แล้วหลังจากนั้นน่ะน้องเขาบอกว่าก็เห็นกลุ่มนั้นน่ะหิ้วน้องไปแต่ไม่รู้ว่าหิ้วไปขึ้นรถหรือว่าหิ้วไปไว้ตรงจุดไหน
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่เจออะไรแล้วอะค่ะเพราะว่ามันมีเหตุปะทะกันรุนแรงอะค่ะต่างคนก็ต่างหาที่หลบอะค่ะ
อืม อืม
แล้วก็มันชุลมุนบอกตอนนั้นคนก็วิ่งกันเยอะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้เห็นอะไรค่ะมารู้อีกทีก็คือว่าน้องโดนเผาแล้ว
แต่ว่าคือว่าช่วงที่น้องโดนปิงปองปาใส่ขาเห็นว่ามีบาดแผลด้วยหรือไม่
ใช่ค่ะที่ขา
แล้วก็ไปให้แม่ดู
ไปให้แม่ดูค่ะแล้วแม่ก็ยังบอกว่า อย่าไปยุ่งกับเขาเลยพวกเนี้ยเขาอันธพาลเนี่ยพูดอย่างเงี้ยพูดตรงๆเลยว่าเขาอันธพาล
แล้วเห็นว่าน้องก็ไปได้ด่าเสื้อแดงที่ปา
ก็ไปด่ากับเขาว่าเฮ้ยมึงฟางใส่มึงไม่ดูคนเหรอเพราะน้องชอบใส่เสื้อผ้าสีดำอะค่ะเขาคงคิดว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม
ค่ะ อืม
แต่จริงๆอะน้องก็ไม่ได้ใส่ใจหรอกว่ามีชุมนุมอะไรเพราะน้องจะมาเดินซื้อเสื้อผ้าธรรมดา
ค่ะ
แล้วพวกนั้นก็จะเฮกันเข้ามาทำร้ายน้องแต่ว่าน้องขับรถหนีมาได้กับเพื่อน
พอตอนนั้นพอหลังจากนั้นเขาก็เลยมาร่วมชุมนุมกับนักศึกษารามเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอ
ก็เหมือนกับมีความแค้นอยู่ว่าโดนทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาร่วมกับเขา
อืม
เลยมาขอเข้าร่วมกับพวกกาดกาดนักศึกษาราม
ค่ะ แล้วพอตอนเนี้ยเขาเพิ่งเอ่อแม่เพิ่งไปติดต่อเห็นบอกว่ายากลำบากมากกว่าจะได้ศพลูก
ยากลำบากทุกอย่างค่ะแม้กระทั่งวิธีไปเอาศพผล ดี เอ็น เอ ตำรวจไม่เคยใส่ใจให้หนูเลยไม่เคยสนใจเลยหนูต้องตามเองทุกอย่างไปนิติเวชไปโรงพัก พอนิติเวชบอกได้แต่ตำรวจไม่ยอมไปเอาผลหนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพอหนูไปแจ้งตายสนหัวหมากนะคะสนหัวหมากก็ไม่สนใจโยนให้หนูขึ้นขึ้นลงสนค่ะประมาณสี่ห้ารอบได้ค่ะวันนั้นน่ะให้หนูวิ่งมาหาเจ้าของคดีขึ้นเจ้าของคดีไล่หนูขึ้นไปแจ้งความข้างบน หากันอยู่อย่างเงี้ยค่ะหาสำนวนสำนวนหากันไม่เจอหนูก็ไม่ได้ทำยังไงหนูเลยบอกหนูอยากจะร้องไห้แต่หนูร้องไม่ออกหนูกลัวไม่ได้ศพลูกหนูออกมาหนูอยากจะว่าเหมือนกันนะคะแต่หนูพูดไม่ได้หนูกลัวไม่ได้ศพเพราะทุกวันนี้กว่าหนูจะเอาศพลูกออกมาได้หนูยากเย็นลำบากใจมากเลย หนูก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะยื้อศพลูกหนูไว้ทำไม หรือว่าจะปิดบังอำพรางคดีอะไรหรือเปล่าไม่ทราบนะคะว่าว่าศพลูกหนูไม่มีหัว และผลการที่เขาออกมา แถลงว่าลูกหนูน่ะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในปอดมากถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือการสำลักควันแล้วเสียชีวิต แต่หนูว่าถามหน่อยว่าหัวยังไหม้หมดแล้วปอดจะเหลือเหรอคะ ในเมื่อปอดคุณยัง
หัวไหม้หรือว่าหัวไม่มีเลย
หัวน่ะไม่มีแต่ตำรวจบอกว่าหัวไหม้หมดแต่หนูมั่นใจว่าหัวลูกหนูน่ะไม่มีเพราะไม่มีอะไรเป็นซาก
แต่ว่านิติเวชที่เอ่อชันสูตรศพใช่ไหมที่ที่บอกว่าหัวไม่มี
ค่ะ เขาไม่มีค่ะไม่มีหัวตอนที่เก็บกระดูกไป
และเศษโครงกระดูกหัวมีไหมเศษโครงกระเอ่อกะโหลกก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มีค่ะ
อืม
มีแต่เหลือแต่แกนกระดูกสันหลังแล้วก็ไส้หน่อยนึงแล้วก็ช่วงขานิดนึงที่มีเป็นเนื้ออยู่หลงเหลืออยู่แค่นั้นเองค่ะ
แต่แม่คิดว่าลูกถูกตัดหัวไหม
ก็คิดได้เหมือนกันค่ะว่าแล้วหัวลูกหนูหายไปไหน
มันเหมือนเป็นการแม่คิดว่าเป็นการ
หนูว่าอำพรางคดีมากกว่า
ค่ะ
เพราะว่ายังไงหนูเชื่อว่าลูกหนูนะไม่ได้โดนเผาตายไม่ได้โดนสำลักควันเผาแต่หนูคิดว่าลูกหนูต้องตายก่อนไม่โดนฆ่าหรือก็โดนยิงหนูคิดได้แค่นี้ค่ะยังไงก็มั่นใจว่าลูกหนูนะ ตายก่อนก่อนที่จะโดนเผา
แล้วแต่ว่าตอนนี้ตำรวจก็ยังออกมาแถลงอีกซ้ำ
ก็ยังแถลงแถลงโดยที่ว่าไม่ให้พ่อแม่รับรู้ไม่ได้สอบถามคดีว่ายังไงแม้กระทั่งคนร้ายที่จับได้สองคนนะคะที่ว่าขึ้นไปลักทรัพย์บนรถ จับอีกคนนึงไม่ได้หรือว่ายังไงไม่รู้เขาบอกแถลงว่าผู้ตายร่วมก่อเหตุด้วย
โยนความผิดให้ผู้ตาย
โยนความผิดให้คนตายเพราะคนตายพูดไม่ได้ค่ะพูดอะไรไม่ได้ ตำรวจอยากจบคดีง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ หนูพูดได้เลยว่าลูกหนูไม่ขึ้นไปเขาไม่ลักทรัพย์เขาหรอก
แล้วก็น้องอายุแค่
สิบเจ็ดเองค่ะ
สิบเจ็ดปี แล้วก็แม่อยากจะ บอกเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านว่า ให้ช่วยเหลือ
ค่ะอยากให้ช่วยเหลือหนูหน่อยค่ะเพราะว่าทางรัฐทาง ทางรัฐไม่ว่าจะเป็นทางรัฐหรือทางไหนก็ไม่เคยมีใครมาติดต่อช่วยเหลือหนูเลย
คือตอนนี้ยังไม่มีใครมาได้หยิบยื่นช่วยเหลืออะไรเลยตั้งแต่น้องเสียชีวิตยังไม่ได้รับเงินอะไรเลย
ไม่มีไม่มี ไม่มีค่ะไม่มีเลยค่ะ
และ
ไม่มีอะไรเลยที่จะมาที่มาช่วยเหลือหนูได้
อืม
แล้วก็ไม่มีใครมาช่วยเหลือบอกว่าจะได้เท่านู้นเท่านี้หนูก็ไม่เคยเห็นหนูไม่เคยได้เงินใครสักบาทเลย
แล้ววันนี้ทำไมถึงได้มาหาฟ้าถึงเนี่ย
พอดีนักศึกษารามเขาแนะนำมาค่ะว่าพี่ฟ้าแกช่วยเหลือได้ช่วยเรื่องค่าทำศพค่าอะไรได้เขาก็เลยให้หนูมามาที่นี่หนูก็เลยมา
อ๋อก็ถ้าเพื่อนๆฟังอยู่นะคะคนละเล็กคนละน้อยที่จะช่วยเหลือครอบครัวที่สูญเสียลูกไปนึกถึงว่าอกการเป็นแม่เราเองก็เป็นผ่านการเป็นแม่เราจะเข้าใจว่าการสูญเสียลูกเป็นยังไงและถ้าเพื่อนๆที่มีจุดประสงค์ที่อยากจะช่วยเหลือก็ตามเบอร์โทรเดี๋ยวจะโพสต์เบอร์โทรคุณแม่ให้ไว้ศพที่ไหนนะ
ไว้ศพที่วัดท่าทองค่ะ เอกมัยหกสิบสามค่ะเอ้ยสุขุมวิทหกสิบสามค่ะ
สุขุมวิทหกสิบสาม
ศาลาสิบห้าค่ะ
ค่ะ
สวดสามวันนะคะเผาวันพุธที่ วันพุธที่ยี่สิบหกเอ้ยยี่สิบห้าค่ะวันพุธที่ยี่สิบห้า
วันพุธที่ยี่สิบห้าแล้วพรุ่งนี้จะมีการเดินไม่ว่าทุกเวทีอ่ะพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมแล้วก็รวมทั้งนักศึกษาราม
ตอนห้าโมงเย็น หนูน่ะอยากจะไปค่ะแต่ว่าต้องไปรับศพลูกอะค่ะ
มันจะยุ่งนิดนึง ค่ะก็ต้องหน้าที่ของแม่กับน้าก็ต้องทำตรงนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วครอบครัวนี้ก็คือครอบครัวนักต่อสู้ครอบครัวหนึ่งที่ไปร่วมกันตลอดไม่ว่าเวทีของพรรคประชาธิปัตย์หรือเวทีไหนๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ หนูไปทุกครั้งค่ะเวลามีนี่ค่ะ
ไปทุกครั้ง เดินเดินขบวนกับเขาทุกครั้ง
เดินค่ะถ้ามีเวลาคือถ้าไม่ติดอย่างเงี้ยหนูก็จะไป
และอยากจะฝากอะไรไปถึง ทางบ้านบ้าง
หนูอยากให้ทุกคนนะคะร่วมกันต่อต้านให้ให้สำเร็จค่ะมีใครนะคะที่มีแรงออกมาก็ออกมาทุกคนนะคะพวกเราอ่ะต้องต้องกู้ชาติค่ะอย่าไป เชื่อพวกที่เขาไม่นี่เรานะคะพวกเสื้อแดงเขาไม่ได้มาทำอะไรเราดีรัฐบาลชุดนี้ก็ไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรเรา เราต้องกู้ชาติค่ะ
โอเคแม่ก็ต้องสู้ต่อไปทำศพลูกนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนๆก็ช่วยกันไปนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผม
เพราะ
อ๋อ
เป็นคนให้หวยหวยขัดเขาไปเรียกกระสุนแล้วก็มีปลอกลูกกระสุนอยู่ในถุงพลาสติกตำรวจ
ไปไปดูมาครับ
ที่ผมถามเขาไปว่าลูกกระสุนนี่ ผมผมก็บอกเขาไปว่าพี่ชายผมคงถูกยิงก่อนคือว่าตำรวจสองคนเขามองตากันเหมือนเขาเขาหลีกคำตอบเราไอ้เขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็
คือเราถามเรื่องลูกลูกกระสุนแต่ตำรวจไม่ไม่ตอบ
อ่าอ่า
ไม่ตอบครับ
อ่าตำรวจไม่ตอบแล้วตำรวจก็มองหน้ากันสองคนเหมือนหลีกคำตอบเราไป
อืม อืม แล้วแต่ว่าเราเชื่อใช่ไหมว่าพี่ชายถูกยิงก่อน
เชื่อครับเพราะ
แล้วไม่มีแขนด้วยเหรอนึกว่าไม่มีแต่หัวหนูว่าอะไรแขนหัวอะไรไม่มี หรือว่าแค่หัวอย่างเดียวที่หายไป
แขนด้วยครับ
แต่
แขนด้วยเหรอ
ครับผม
แต่ตอนที่ดู
ถ้าเป็นแขนตอนที่ดูในคลิปตอนแรกอะครับ
แต่ตอนที่
มันจะมีแขนอยู่ แต่ว่าตอนที่ ตำรวจชันสูตรอะ เขามาดูอะตอนนั้นอะแขนยังมีอยู่เพราะผมดูในคลิปอยู่
อ่า
แล้วไปที่
ไปรับศพ
ไปรับศพอีกทีหนึ่งก็มีแต่แค่ช่วงข้างหลัง
แขนหาย
อ่า
อืม
แล้วก็พวกลำไส้อย่างเงี้ย
แต่หัวเนี่ยไม่มีตั้งแต่ต้น
หัวไม่มีเลยครับ
ตัวไม่มี
หัวไม่มีตั้งแต่เจอครั้งแรก
ครับผม
แล้วเราเราแล้วตอนนี้ข่าวที่ออกไปเพราะว่าอย่างเนี้ยเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่สนิทและอยู่ด้วยกันในเหตุการณ์ เราคิดว่าเพื่อนเราเนี่ย ถูกแบบว่าสำลักควันอย่างที่ข่าวออกจริงหรือไม่เขาบอกว่าไปเผารถแล้วก็สำลักควันข่าวออกอย่างนั้น
ให้พี่ฟ้าเหลือ
ผมไม่ไม่มัน ไม่ใช่หรอกเพราะว่าเพื่อนผมเขาไม่ไม่น่าทำงั้น
อืม
และที่บอกว่าสำลักควันตายเพื่อนผม ทั้งที่กระจกก็แตกแต่เยอะ คนเราถ้าเกิด จะหนีมาเงี้ยจะวิ่งลงมายังไงก็วิ่งฝ่ากองไฟมาได้
แต่หนูก็ยืนยันว่าตอนแรกเนี่ยเราวิ่งลงมาด้วยกัน
ใช่ครับเพราะผมเป็นคนเรียกเรียกเพื่อนลงมาเลย
แล้วก็วิ่ง แล้วก็วิ่งหนีกระสุนพอหลังจากนั้นก็วิ่งหนีกระสุนตัวใครตัวมัน
ใช่ ใช่
เป็นยังไงมั่งตอนนั้นเหตุการณ์
ก็วิ่ง ก็มีทั้งเสียงปืนเสียงระเบิดดังตลอดเวลา
อืม
ก็ตอนนั้นก็วิ่งลงมานี่ก็วิ่งหนีตายกันทั้งหมดครับ
อืม วิ่งหนีตายก็เลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนเราไม่เห็น นี่อยู่ด้วยกันปะครับ น้องๆได้อยู่ด้วยกันไหม
นี่เป็นน้องแล้วก็เพื่อนๆ
ไม่ครับคือว่าเขาไปกันสองคนเขาจะไปซื้อเสื้อผ้าที่กอทอกัน
อืมอ๋อไปกันสองคน อืมคือไปสมัครเป็นการ์ดของนักศึกษารามแค่สองคน
ก็คือว่าพี่ชายผมมาตอนก่อนก่อนไอ้วันที่มีม็อบอะคือว่าเขาโดนปาระเบิดปิงปองใส่ก่อน คือโดนปากับเบนสองคนก็คือว่าทำนองแบบว่าเขาอยากไปเอาคืนอะไรเงี้ยคือไปขอเขาร่วมกับการนักศึกษารามเพื่อที่จะเอาคืนอะไรเงี้ยคือว่าเขาโกรธ
อืม อืม อืม
แต่ทั้งที่เขา แต่ว่าเขาก็ไม่อะไรนะ เขาเจอพวกเสื้อแดงปาระเบิดปิงปองใส่ขาเขาไงเขาโทร
แล้วเป็นแผลไหม
เป็นครับแล้วเขาโทรกลับมาบอกแม่ว่าเนี่ยผมถูกอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้
อืม
แล้วเขาก็เลยชวนเบนซ์ไป
ชวนน้องเบ้นไปเป็นการ์ดขอเป็นการ์ดอาสา
อ่า เปล่าครับคือว่าตอนแรกเขาจะไปซื้อเสื้อผ้าที่กอทอกันพอดีเจอม็อบกอม็อบกันพอดี
อืม อืม
ก็เลยขอเขาร่วมเพื่อที่จะเอาคืนอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพื่อที่จะช่วยในการที่จะดูแลพี่น้องด้วยแล้วก็ที่จะเอาคืนเสื้อแดงด้วยแต่ว่า
อ่า อ่า แล้วผมอยากบอกไอ้พวกคนที่เขาออกข่าวมาว่าบอกว่าพี่ชายผมขึ้นไม่ขโมยอะไร พี่ชายผมไม่เคยมีนิสัยงั้น
อืมอันนี้คือน้องชายติดจากคนที่เสียชีวิตเลยนะ
ครับ
แล้วก็ในสิ่งที่ข่าวออกไปเนี่ยบิดเบือนหมดเลย
บิดเบือนหมดเลยครับ
ทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าถูกฆ่าแน่นอน
อ่าครับ
แล้วก็พี่ชายเนี่ยโดนปาปิงปองก่อนที่จะเสียชีวิตด้วยแล้วพี่ชายก็ได้ไปด่าเสื้อแดงด้วยป่ะก่อนช่วงที่ว่าโดนปาระเบิดเห็นบอกว่าได้ไปด่าด้วยใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
ก็มีปากเสียงนิดหน่อยครับว่าปาไม่อะไรประมาณเนี้ยว่า
อืม
ว่าปลาใส่คนแบบว่าเดินอยู่เงี้ยมาปามั่ว
อืม
ปาแบบเหมือนอันธพาลเนี่ยครับ
อืมแล้วแล้วก็
ทำทำร้ายคนไม่รู้เรื่องเนี่ย
มีปากเสียง อืมก็คือว่าทำแบบว่ามีแบบเหมือนกับว่าเป็นใหญ่อะพูดง่ายๆมีอิทธิพลมากก็เลยเอ่อได้เจอเหตุการณ์นั้นก็เลยได้มาสมัครเป็นการ์ดเลย อืมแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยที่ว่า กลุ่มชาวบ้านหรือว่าที่เขายืนยันว่ามีเด็กตายที่มินิมาร์ทเราได้ไปหากันบ้างหรือยังได้ไปถามหรือยัง
เอ่อตอนนั้นที่มีข่าวที่เขาบอกคนบอกนี่คือหลังหลังจากหลังจากวันที่ไฟไหม้
อืม
ผมแล้วเขาก็มาบอก
มาอีกวันหนึ่งอะครับก็คือทางบ้านบอกว่าเนี่ยมีเจอของกลางพวกเคสโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็คือปกติพี่ชายถ้าเกิดมีเรื่องอะไรเขาจะกลับบ้านเขาจะโทรมาบอกแม่อะไรตลอดนะ แม่ก็สงสัยว่าทำไมเออเจไม่กลับมาอะไรงี้เขาก็เลยไปดูที่สอนอแล้วก็ไปเจอของกลางตามที่ผมเล่าให้พี่ฟัง ก็ไปเจอหัวเข็มขัดแล้วก็เจอเคสแล้วก็
อืม
ไปขอเขาจุดธูปบนรถบัสเรียกเขากลับบ้านก็บางวันนี้เขาไป เวลา
อืม
ผมมาขึ้นไปจุดธูปเรียกเขากลับบ้านพอดีบางไปเจอแหวนที่เขาใส่ นิ้วนางแหวนคือแหวนอนุมานที่เขาชอบใส่ เขาถอดไม่ได้นะครับเขาใส่ตลอดทุกวันเลย
อืม
แล้วก็ไปเจอตรงที่เจอศพอะบางเขาเจอแหวนพอดี
แล้วถูกเผาไหม่แหวนถูกเผา
แหวนไม่ครับไม่ครับ
อืม
ไม่เผาครับ
แล้วไอ้ในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยวันนี้เป็นคืนที่สามที่ว่าเก็บศพไว้ รู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เสียใจทำไมแบบว่าคดีมันยังไม่คืบหน้ายัง ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้อยู่ครับ อยากให้เพื่อนแบบได้รับความเป็นธรรม ได้เพื่อนจะได้ไปแบบสุคติอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้ยิ่งศพถ้าเผาแล้วไม่มีหัวเนี่ยจะยิ่งทุกข์กันไปอีก
ใช่
ในในตามภาษาความรู้สึกจากใจเราอยากจะวอนคนที่รู้ เอ่อที่พอรู้เห็นหรือว่าอาจจะเห็นว่าเห็นหัวหรือไปโยนทิ้งที่ไหนวอนผู้ใจบุญกันหน่อยแล้ว
ใช่ใช่
ก็พูดให้ได้ได้หัวพี่ชายคืน
ก็คืออยากให้เขาอยากให้ ได้หัวคืนมาเขาก็ได้ไม่ต้องห่วงอะไรเขาได้ไปแบบสบายเขาได้ไม่ต้องมีตาบาปติดตัวไปอะไรเงี้ย
อืม
อยากให้เขามาบอก
บอกว่า
ถ้าคนเห็นให้เขามาบอกว่า กะโหลกอยู่ตรงไหนครับ
อืมว่าหัวเพื่อนอยู่ที่ไหนนะ
ครับ เพื่อนจะได้ไปแบบสบายไม่ต้องห่วงอะไร
อืมจริงๆวันนี้พี่เองยังเศร้าเลยโดยเฉพาะน้องคนเล็กนั่นน่ะแค่ขวบเจ็ดเดือนนะ ทุกคนก็เศร้าในเหตุการณ์นี้แต่เราก็ต้องสู้ต่อไป เราก็ต้องให้กำลังใจเด็กๆที่ทำดีนะพี่น้องแล้วก็เห็นบอกว่าฝันด้วย
ใช่ครับ
ฝันว่าไงครับ
ก็ฝันว่าเพื่อนเดินเดินมาหาใช่แล้วก็บอก บอกว่ามันบอกว่าตัวเขาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอะไร
คือเขายังไม่รู้ตัวว่าเขาตายแน่เลย
ไม่ต้องห่วง ใช่ เหมือนแบบประมาณบอกว่าไม่ให้เพื่อนเป็นห่วงไม่ต้องให้เพื่อนคิดมากอะไรประมาณเนี้ย
แล้วแล้วฝันเนี่ยเห็นตรงไหนอะ พาไปที่รถหรือที่ไหน
คืออยู่ฝันอยู่ที่ที่เคยนั่งเล่นด้วยกันประจำอะ
อืมก็ฝันว่าเขามาหาด้วย
ใช่
แล้วเราคิดว่าถ้าหากว่าไม่ได้หัวเพื่อนคืนเนี่ยเราคิดว่าเขาจะไปสุขไหม
ก็คงไปไม่ไม่สบายอ่ะคิดว่า คงไปไม่สู่สุคติอะไรเงี้ย
แล้วเราคิดว่าเราจะต่อสู้เรื่องนี้ให้เพื่อนต่อไปไหมคิดว่าพวกเรา
สู้ครับ
สู้ไหม
สู้ครับ
สู้นะสู้นะทุกคนสู้ถึงที่สุดนะโดยเฉพาะน้องชายหัวอกการเป็นน้องอยากจะฝากถึงตำรวจที่ไม่ทำหน้าที่ยังไงขนาดแขนที่ตอนแรกเอาไปมีและตอนหลังไม่มี อาจจะมีรอยกระสุนด้วยหรือเปล่าเพราะหลายคนวินิจฉัยผู้ใหญ่ก็บอกว่าหัวน่ะอาจจะโดนกระสุนก็เลยต้องตัดหัวทำลายหลักฐานและส่วนแขนก็อาจจะโดนกระสุนหรือเปล่าหรือคดีนี้ตำรวจรู้เห็นหรือเปล่าถึงไม่ยอมทำคดีนี้อยากจะฝากอะไรถึงตำรวจไหม
อ่า ก็ผมว่าตำรวจน่ารู้เห็นบอกอยากให้ตำรวจบอกความเป็นจริงออกมาครับ
อืม
บอกว่าให้ให้เขา <coughs> อยากให้เขาคิดหน่อยให้เขาคิดกลับไปว่าถ้าเกิดเป็นลูกเป็นหลานเขาอะเขาจะคิดยังไง
อืม
ผมขอถามแค่เนี้ยคือว่า ขอให้คดีที่พูดไปขอให้เขาทำไปตามตรงคือว่าคดีเขาบิดเบียนมาตลอดเลย
ค่ะ
แล้วเขาก็ออกข่าวมามั่วบอกว่าพี่ชายผมอ่ะขึ้นไปร่วมขโมยกับสองคนนั้นทั้งทั้งที่พี่ชายผมและเพื่อนเขาก็ไม่รู้จักสองคนนั้นที่ถูกจับ
อันนี้คือ อืม
แล้วเขาไม่เคยมาโทรถามหาแม่ผมเลยว่าคดีมาถึงนี้แล้วมาถึงไหนถึงไหนยังไง
ซึ่ง
ดี เอ็น เอ พวกผมพ่อแม่ผมก็ต้องไปตามเองเขาไม่โทรมาบอกอะไรเลยครับ
นี่คือความเลวร้ายของตำรวจพี่น้องท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านฟังนะคะว่านี่คือความเลวร้ายที่ออกมาจากเยาวชนของเราหรือว่าน้องชายซึ่งก็ต้องการความเป็นธรรมให้กับพี่ชายอันนี้คือเด็กๆทั้งนั้นเลยถ้าเราเห็นนะเนี่ยเด็กๆเด็กๆทั้งนั้นเลยในครอบครัว ที่มาไว้อะไรคืนสุดท้ายแต่ว่ายังไงก็ต้องเก็บศพไว้ สู้ต่อไปนะ สู้นะครับ สู้นะ สู้ไม่สู้ อ่า สู้ โอเคสู้สู้
อยากจับให้จับคนร้ายไวๆครับคุณตำรวจทำไม่ได้นะทำไม่ได้ผมไม่โวยนะ
ค่ะ อืม อืม เราก็ไม่ยอมนะ สู้ต่อไปน้อง